สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายลูกเสือนะครับ ก็เด็กๆก็กำลังทำกับข้าวนะครับ ตามสโลแกนของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ ที่บอกไว้ว่าแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกนะครับ <laughs> แต่ว่าเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพนะครับ นี่เลย
กลัวกล้องทำไม ถ่ายเหมาะ
เราในฐานะที่เราเป็นลูกเสือที่เรียบร้อยต้องพูดคำว่าทานได้ก็ทานทานไม่ได้ก็ไม่ต้องทานนะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้คือต้มมัวต้มซั่วนะครับ เป็นต้มชนิดใหม่นะครับ ที่เด็กนักเรียนโรงเรียนรัตนะเท่านั้นที่ทำได้นะครับ วันนี้คงจะท้องเสียกันไปเป็นแถบๆนะครับ นี่นะครับ ต้มมัวต้มซั่วของทุกคนนะครับ อันนี้ทำต้มจืดอยู่นะครับ เรามาสัมภาษณ์นักโภชนาการคนปัจจุบันนะครับ <laughs> ขอสัมภาษณ์นักโภชนาการนะครับ ดู ต้องทำมาเป็นปิดหน้าปิดตานะครับ เหม็น <laughs> เดี๋ยวเจอกันทริปต่อไปครับ